ข้อสอบใบขับขี่รถยนต์ ภาคทฤษฎี 50 ข้อพร้อมเฉลย ข้อที่ 1 เพื่อความปลอดภัยก่อนขับรถผู้ขับขี่ควรเตรียมตัวอย่างไร เตรียมตัวอย่างไรก็พักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่ 2 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อล้อรถอยู่ในสภาวะที่ไม่สมดุลคำตอบพวงมาลัยจะเกิดการสั่น พวงมาลัยจะเกิดการสั่น ข้อที่ 3 เมื่อขับรถตามรถบรรทุกเข้าสู่ทางแยก คนขับรถบรรทุกเปิด ให้สัญญาณไฟเลี้ยวขวา แต่ขับชิดขอบด้านซ้าย ควรปฏิบัติอย่างไร เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาแต่ขับรถชิดขอบด้านซ้าย เราก็ต้องรอหลังรถบรรทุกเป็นคำตอบ ข้อที่ 4 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เป็นป้ายบังคับ ทิศทางที่ชี้ไปฝั่งด้านซ้าย ก็คือห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ ข้อที่ 5 ผู้ที่ได้รับการผ่าตัดหัวใจ หรือมีประวัติภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สามารถขับขี่ยานพาหนะได้หรือไม่คำตอบไม่ควรทุกกรณี ข้อที่ 6 ภายหลังออกรถไปประมาณ 3-4 เมตร ควรทดสอบระบบใด ออกรถไปประมาณ 3-4 เมตร ควรทดสอบระบบเบรก ข้อที่ 7 จากภาพผู้ขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร มีป้ายบังคับ ดังนั้นเมื่อขับมามีป้ายบังคับ เราต้องหยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน ข้อที่ 8 ข้อใดต่อไปนี้เป็นการใช้สัญญาณแตรที่ถูกต้อง ใช้สัญญาณแตรที่ถูกต้องก็คือ เตือนผู้อื่นให้ระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากรถ ต่อไปข้อที่ 9 จากภาพต่อไปนี้ภาพใดแสดงการจอดรถอย่างถูกต้อง จอดอย่างถูกต้องเป็นภาพที่ 1 ข้อที่ 10 จากภาพผู้ขับขี่รถคันนี้จะต้องปฏิบัติอย่างไร คันสีเขียวขับมามีป้ายบังคับเป็นป้ายให้ทาง แสดงว่าฝั่งนี้เป็นทางโทต้องหยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน ข้อที่ 11 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เป็นป้ายบังคับข้างในมีรูปรถบรรทุก แสดงถึงให้ ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าออกในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าออกในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ข้อที่ 12 เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร ก็ป้ายแนะนำว่าถ้าจะขึ้นทางด่วนก็จะเป็นป้ายผืนสีฟ้าแบบนี้ เริ่มต้นทางด่วนวงเล็บทางหลวงพิเศษ ข้อที่ 13 ผู้ขับรถกระทำผิดตามกฎจราจรทางบกได้รับใบสั่งจากเจ้าพนักงานจราจรต้องไปติดต่อชำระค่าปรับภายในกี่วัน คำตอบ 7 วัน ข้อที่ 14 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เป็นภาพแสดงถึงเกาะสีหรือเขตปลอดภัย เขตปลอดภัยหรือเกาะสี ข้อที่ 15 ท่านควรใช้ไฟฉุกเฉินในกรณีใด ควรใช้ไฟฉุกเฉินในกรณีใด เมื่อรถของท่านเสียเป็นคำตอบ ข้อที่ 16 การขับรถทางไกลเมื่อรู้สึกว่าตนเองง่วง ควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบ หยุดพัก นอน ยืดเส้นยืดสายตามจุดพัก ข้อที่ 17 ขณะขับรถเครื่องยนต์เกิดความร้อนสูง ควรหยุดรถในที่ปลอดภัยและปฏิบัติอย่างไร รถเกิดความร้อนสูงต้องปล่อยให้เครื่องเย็นก่อน ปล่อยให้เครื่องเย็นก่อน ข้อที่ 18 การขับขี่ขึ้นหรือลงทางลาดชัน ควรใช้เกียร์ใด ขึ้นหรือลงทางลาดชัน ใช้เกียร์ต่ำข้อที่ 19 ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้อง คำตอบ รถจักรยานยนต์ต้องขับในช่องเดินรถด้านซ้ายสุด ข้อที่ 20 ในสถานการณ์ใดที่เสากระจกกันลมด้านหน้า จะ บดบังทัศนวิสัยในการมอง นี่คือ เสา เรียกว่าเสา A นะ เสา A ที่อยู่หน้ารถระหว่างกระจกนี้ตรงนี้แหละ จะบังเมื่อเข้าสู่ทางโค้งและทางแยก ข้อที่ 21 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขี่ควรปฏิบัติอย่างไร จากภาพทางมันโค้งไปด้านซ้ายก่อน เมื่อเจอทางโค้งเราก็ต้องขับรถให้ช้าลง แล้วก็ ชิดซ้ายด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าทางข้างหน้าเป็นทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย ทางคดเคี้ยว เริ่มไปด้านซ้ายก่อน ข้อที่ 22 ก่อนขับรถเข้าทางโค้งหรือมุมเลี้ยว ควรใช้ความเร็วอย่างไร เข้าโค้งหรือมุมเลี้ยว ควบคุมความเร็วของรถให้เหมาะสมกับโค้งหรือมุมเลี้ยว ควบคุมความเร็วของรถให้เหมาะสมกับโค้งหรือมุมเลี้ยว ข้อที่ 23 ข้อใดคือการกระทำที่ถูกต้องก่อนขับรถ ข้อใดคือการกระทำที่ถูกต้องก่อนขับรถ คำตอบนายขอได้ยาเบาหวานแบบฉีดจึงหยุดขับรถ ยาเบาหวานแบบฉีด จึงหยุดขับรถ ข้อที่ 24 การขับรถขณะฝนตกข้อใดที่ผู้ขี่ไม่ควรปฏิบัติ ไม่ควรปฏิบัติ คำตอบเปิดไฟฉุกเฉินตลอดเส้นทาง ข้อที่ 25 การประเมินสถานการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ต้องคำนึง ถึงข้อใด ไม่ต้องคำนึงถึงข้อใดคำตอบ ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการรักษาพยาบาล ข้อที่ 26 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ทางที่แยกออกไปอย่างนี้จะเป็นทางโทนะ การอ่านป้ายอ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบน เราจะเป็นทางเอก ทางที่แยกออกไปจะเป็นทางโท ดังนั้นเราต้องปฏิบัติอย่างไรก็คือ ขับรถให้ช้าลงและก็เพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางโท แยกไปทางซ้าย ข้อที่27ข้อใดที่เตือนใจผู้ขับขี่เพื่อให้เกิดความปลอดภัย เตือนใจผู้ขับขี่ให้เกิดความปลอดภัย คือ ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย ข้อที่28จากรูปหากท่านต้องการแซงรถข้างหน้าท่านจะต้องให้สัญญาณไฟอย่างไร คำตอบ เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาและแซงได้เมื่อปลอดภัย เปิดไฟเลี้ยวขวาแซงได้เมื่อปลอดภัย29พบเครื่องหมายนี้ต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบ ขับรถให้ช้าลงและสามารถกลับรถได้เมื่อปลอดภัย ข้อที่30ผู้ขับรถใช้ใบอนุญาตขับรถที่สิ้นอายุมีความผิดอย่างไร ใบอนุญาตสิ้น มีความผิดอย่างไร คำตอบ ปรับไม่เกิน 2,000 บาท ปรับไม่เกิน 2,000 บาท ข้อที่31ข้อควรปฏิบัติขณะขับรถฝ่าหมอกควันหรือฝนคือข้อใด ข้อควรปฏิบัติขณะขับรถฝ่าหมอกควันหรือฝน ก็คือ เปิดไฟส่องสว่าง ข้างหน้า เปิดไฟส่องสว่างหน้า ข้อที่32ในทางเดินรถตั้งแต่2ช่องทางขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องปฏิบัติอย่างไร รถจักรยานยนต์ คำตอบต้องขับรถชิดด้านซ้ายสุด รถจักรยานยนต์ต้องขับรถชิดด้านซ้ายสุดเป็นคำตอบ ข้อที่33ข้อใดแสดงถึงการมีจิตสำนึกในการขับขี่อย่างปลอดภัย โดยหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงภัย หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงภัย คำตอบ ปฏิบัติตามกฎจราจรตลอดเวลาที่ขับขี่โดยไม่ต้องรอให้ตำรวจจราจร บังคับ ข้อที่34รถที่ใช้ความเร็วต่ำผู้ขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร รถที่ใช้ความเร็วต่ำ ต้องปฏิบัติอย่างไร ขับรถชิดขอบทางด้านซ้าย ข้อที่ 35 จากรูปหากรถคันสีแดงและรถคันสีเหลืองต้องการที่จะเลี้ยวขวาในเวลาเดียวกันรถคันใด จะมีสิทธิ์ไปก่อน คันสีแดงและรถคันสีเหลืองต้องการจะเลี้ยวขวาในเวลาเดียวกัน คำตอบสามารถไปได้ในเวลาเดียวกัน คันแดงก็จะเลี้ยวขวาเหลืองก็จะเลี้ยวขวา ทางไม่ได้ ตัดกันสามารถ ไปได้ในเวลาเดียวกัน ข้อที่ 36 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้องสำหรับการเปิดไฟ ฉุกเฉินตลอดเวลา ไม่ถูกต้องสำหรับการเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินตลอดเวลา ทำให้ผู้ขับขี่คันอื่นเข้าใจว่าเป็นรถที่ขับเร็ว ข้อที่ 37 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เป็นรูปป้ายเตือน เป็นรูปสะพานเปิดได้ ข้อที่ 38 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ป้ายบังคับ รถจักรยานยนต์ก็คือห้ามรถจักรยานยนต์ผ่าน ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่าน ข้อที่ 39 ขณะขับรถถ้ากระจกบังลมหน้ารถแตกร้าวควรปฏิบัติอย่างไร กระจก แตกร้าว ตั้งสติ ลดความเร็ว จอดรถข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน ข้อที่ 40 สัญญาณไฟเตือนบนแผงหน้าปัดรถสีใดไม่ควรปรากฏ ขณะขับรถ ไม่ควรปรากฏนะก็คือสีแดง ข้อต่อไป จากภาพข้อใดถูกต้อง ภาพที่2ถูกต้อง ข้อที่ 42 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เส้นแบ่งช่องจราจรสีเหลือง เป็นเดินรถสวนทางกันนะ ฝั่งที่เป็นเส้นทึบห้ามผ่านหรือคล่อมเส้นทึบ แต่เส้นประอาจแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย ต่อไปข้อ 43 เมื่อขับรถผ่านทางที่มีป้ายเตือนว่าระวังหินร่วง ควรปฏิบัติอย่างไร ป้ายเตือนระวังหินร่วง เราก็ต้อง ชะลอความเร็วลงขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น เมื่อเจอป้ายเตือนระวังหินร่วงก็ต้องชะลอความเร็วลงขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น ข้อที่44เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร ป้ายเตือน เป็นทางโค้ง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งขวา ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งขวา ข้อที่45การขับรถผ่านทางร่วมทางแยกต้องปฏิบัติอย่างไร ขับรถผ่านทางร่วมทางแยกต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบให้รถที่มีอยู่ในทางร่วมทางแยกขับผ่านไปก่อน ให้รถที่มีอยู่ในทางร่วมทางแยกขับผ่านไปก่อนเป็นคำตอบ ข้อที่46เมื่อถึงทางรถไฟและมีรถไฟกำลังแล่นผ่านผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เมื่อรถไฟกำลังแล่นผ่านเราก็ต้องหยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟไม่น้อยกว่า5 เมตร หยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟไม่น้อยกว่า5 เมตร ข้อที่47เมื่อพบสิ่งอันตรายข้างหน้า ควรมองกระจกรถเพราะเหตุใด เมื่อพบสิ่งอันตรายข้างหน้าควรมองกระจกรถเพราะเหตุใด คำตอบเพื่อประเมินว่า สิ่งที่กำลังจะปฏิบัติส่งผลต่อรถที่ขับตามหลังมาอย่างไร เพื่อประเมินว่าสิ่งที่กำลังจะปฏิบัติส่งผลต่อรถที่ขับตามหลังมาอย่างไร ที่เหตุเพราะเราต้องมองกระจก ข้างหรือกระจกหลังก็เพราะเหตุนี้นะ ข้อที่48หากท่านต้องการที่จะขับรถผ่านบริเวณทางร่วมทางแยกท่านควรปฏิบัติอย่างไร ขับรถผ่านบริเวณทางร่วมทางแยก ก็ต้องลดความเร็วและเพิ่มความระมัดระวังทุกครั้งก่อนถึงทางแยก เมื่อขับผ่านทางร่วมทางแยกนี่คือวิธีปฏิบัติ ลดความเร็วและเพิ่มความระมัดระวังทุกครั้งก่อนถึงทางแยก ข้อที่49ในการขับรถข้ามทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้นเมื่อคันข้างหน้าขับข้ามทางรถไฟไปแล้ว ท่านควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อคันข้างหน้าขับผ่านไปแล้วเราก็ต้อง ก่อนข้ามทางรถไฟต้องตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้ง ก่อนข้ามทางรถไฟต้องตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้ง ข้อที่ 50 ขณะขับรถยางรถแตกจะมีอาการอย่างไร ขณะขับรถยางรถแตกจะมีอาการอย่างไร พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง